ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของพระอาจารย์ปริศนานะคะ แนวทางของพระอาจารย์เป็นล่างอย่างเดียวนะคะ งวดนี้พระอาจารย์ก็ให้มาแล้วนะคะงวดวันที่17 มกราคม 2567 นะคะ ให้มาแล้วล่างอย่างเดียวเน้นให้หางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพระอาจารย์ปริศนางวดวันที่ 17 มกราคม 2567 นะคะ พระอาจารย์กราบนมัสการค่ะ
เจริญพรโยมนนทิยาเป็นจังไดเนาะ
พระอาจารย์นนทิยาโทรมารบกวนปะค่ะ
บ่จ้ะบ่จ้ะ อันโอ้ย เลขจะได้ไปเป็นจังซั่นเนาะนนทิยา
ไปได้ทุกอย่างนะคะ เป็นแนวทางค่ะมีเขาไม่รุดค่ะพระอาจารย์
มัน ออกแปลกๆเนาะ
ค่ะ
เลขออกแปลกๆว่ามันเก่าคักเก่าแน่อยู่มันหั่น กลับไปเป็นหลักหน่วย
ค่ะ
ระวัง แปดก็ว่า หลักสิบมันบ่มาซ้ำจักเทื่อตัวเก่า
ค่ะ
แล้วมักถูก ตัดดับซ้ำ ก็เลยตัดปัดซะ บ่เอาใส่เก่า ออกมักซะ
แปดล่างนี่รู้สึกว่าจะมาสองงวดแล้วนะคะพระอาจารย์
ทั้ง แม่นมันออกตัวเก่าแม่ออกหลักสิบตัวเก่าแม่
แปดหลักสิบ
อันพระอาจารย์ว่ามันออกหลักสิบตัวเก่านี่มันต้องบ่มา แล้วก็มันมาถือดับซ้ำ
ค่ะ
ถือดับอันสายแข็งซ้ำก็เลยตัดตัว ตัดแปด ตัดแปดปั๊บ ออกใส่ แปดเก้าซ้ำ <laughs> ก็ว่ามักขัดอยู่สี่ก็ได้มันสามกับสี่ตัวหนึ่งแล้วก็สี่กับห้าตัวหนึ่งมันชนสี่แล้ว
มาได้ ค่ะ
เอาหยังใส่ก็มีแต่หกตัวเดียวเท่านั้นแหละก็ใส่สี่หก หกสี่ออกสี่สี่โอ้ยหน้ามืดเลย
เหลียวซีซีเลขค่ะเลขเบิ้ล
เลขเบิ้ล
บ่มีผู้ใดคาดคิดว่าเลขจะเบิ้ล
บ้านนี้อัน งวดนี้บ่ได้บนหรอกเพราะว่าอันบ่มีเวลาเพราะญาติเสียเขาก็แล้วงาน
อืม
เมื่อวานนี่แล้วงานเมื่อวาน
ค่ะ มีตารางอย่างเดียวมันบ่ค่ะ
อัน ข้างล่างนี่ เอาตารางอย่างเดียว อันเลขล่างนี่เนาะ คันว่าดับ เบิดทุกสูตรมันอยู่ พอถึงว่ามันอยู่เนาะพอถึงว่ามันอยู่
ค่ะ
หลักสิบน่ะมันก็มีหนึ่งกับสาม หลักสิบหลัก
มี1กับ3หลักสิบ
แม่น
หลักสิบล่าง
หลักหน่วยน่ะมี3กับ9
หลักหน่วยมี3 กับ 9
หลักหน่วยล่าง 3กับ9แม่น เลขตะเก้านี่ มันชอบออกเบิ้ลเนาะ
ค่ะ
มันสิเบิ้ลบ่ คันเบิ้ลมันก็สิมา33เด้อ33คันผู้ใดมักเบิ้ล33 99ไปซะละ แต่ว่าอันพระอาจารย์สิเน้นให้39หางเดียวเด้อเอา39เอา39หางเดียว คันเก่ามาวะคันเก่า อยู่ คันเก่าอยู่ก็เป็น39หางเดียวคันเก่าว่ามากก็เป็น33หางเดียวคือกัน
ให้
อันตัวหนึ่งอัน
พระอาจารย์ให้39เป็นตัวเน้น33เป็นตัวกันหรือจังใดค่ะ
แม่น33เป็นตัวกันอีกตัวหนึ่งก็คือ19ตัวกันเพื่อน
19
19อย่าสประมาทมันเถาะมันสิเป็นคือ เดี๋ยวแล้วมาอีก
ค่ะ
มันสิเป็นอันคือเก่าอันประมาทมัน แต่ว่าการพูดถึงว่าสูตรดับมันอยู่เบิดทุกสูตรเลข ทั้งหมดทั้งมวลนี่มันสิเหลือเท่านี้ เพราะว่าหานั่นก็ไปดับสายแข็งซะ3สูตร4สูตร4สูตรดับ4สูตร ดับ4สูตรเพราะคิดว่ามันสิมา
เพิ่นไปหลักร้อย
เจ็ดนี่ก็ไปส้นอยู่3สูตร เจ็ดส้นดับอยู่3สูตร บ่น่าสิมา3กับ7 6ก็ดับ8ก็ดับ มันเหลือเท่านั้นแหมมันเบิดมันเหลือ1 3 9แค่นั้นแหม เลขกันทั้ง10ทั้งหน่วยมันเหลือเท่านั้น มันเหลือ1 3 9แค่นั้นทั้ง10ทั้งหน่วย มันมีอยู่3ตัวแค่นั้น
สรุปว่าพระอาจารย์ให้39ล่าง ตรงๆ
แมน
ตัวเน้นตรงๆคือ39ตัวกัน
39
คือ 33กับ19มันบ่ค่ะพระอาจารย์
อัน แมนกลับน้ำเด้อผู้ใดอยากกลับก็ได้จะเอาตรงไหล
อ๋อกันไว้จักหน่อยเป็น 93 มันบ่ค่ะ
มันเป็นไปได้กูทาง เออพูด ยัดสะตรงหลาย หาเทียมัน
ค่ะ
มา93ก็บอกบ่ถือคือกันแต่ว่า ตัวเน้นให้ก็คือ39
กันจักหน้อยก็คือ 9กันจักหน้อยคือ93มันบ่ค่ะ
ตัวเน้นเลย แม่นผู้ใดอยากกลับก็กลับได้ คันสิกลับไปกลับมากูโตมันก็สิหลายโตก็เลยว่า39นี่ล่ะอักไว้เพราะว่า3อยู่หลัก10นี่ มันรู้สึกว่ามันสิ เลขวิ่ง สามสูตรวิ่งตัวเดียวเนาะสามสูตรแล้วเลขวิ่งสอง ตัวกับสองสูตร เลขวิ่งสามตัวกับสามสูตร มันส้นอยู่สามตัวเดียวหลักสิบ เลข หลักสูตรสี่ตัวนั่นก็ มันก็มาส้นอยู่ที่สามสูตรห้าตัวนะว่าต้องไปถามมันหรอกมันมีกูตัวอยู่แล้ว มันก็เลย มั่นใจว่า สามนี่ต้องมาหัดหลักสิบ รูดได้เลยสามรูด
อ๋อถ้าผู้ใดมักรูดนี่รูดสามมันปะค่ะ
แม่นรูดสามเลย รูดสามล่างอย่างเดียว บ่เกี่ยวกับบน มีทั้งเบิดทั้งมวลมีซ้ำนี่ เลข
ค่ะสรุปว่าแนวทางของพระอาจารย์ปริศนางวดวันที่ 17 มกราคม 2567 เป็นล่างอย่างเดียว หลักสิบล่าง
แม่น
หลักสิบล่างมี 1 กับ 3 หลักหน่วยล่างมี 3 กับ 9 ไหมาหางเดียวคือตัวเน้นคือ 39
แม่น
ตัวกันก็จะมี 93 กับ 33 กับ 19 ถ้าผู้ใดมักวิ่งมักแล่นก็คือรูด3ล่างนนทิยาเข้าใจถือว่าค่ะพระอาจารย์
แม่น แม่น ถูกต้อง
ค่ะกราบขอบคุณพระอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ขอให้ FC สวัสดีแนวทางของพระอาจารย์นะคะกราบขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพระอาจารย์ปริศนานะคะเพิ่นก็ให้ตารางอย่างเดียวนะคะเลขเพิ่นบ่เกินคู่สองคู่นะคะบ่หลายนะคะสำหรับคนทุนหน่อยนะคะ ตัวเลขก็มีเขามีรุดกับบ่ว่านะคะเพราะว่าทุกคลิปนนทิยาทายทำให้เป็นแนวทางนะคะ เพิ่นก็อยากจะมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะนนทิยาก็ขอจบแนวทางของพระอาจารย์ปริศนางวดวันที่ 17 มกราคม 2567 ไว้เพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าพอกันไหมโชคดีสวัสดีค่ะ